สวัสดีครับพบกับนายศิลปะนะครับในเกม Line Rangers ครับผมตอนนี้ก็อยู่ใน ไอ ดี รองนะครับ ไอ ดี รองเนี่ยมีร่างเก้าดาว max นะครับตอนนี้มีทั้งหมดสี่ตัว วันนี้ผมจะมาทำตัวที่ห้า ไอตัวนี้นะ นักรบนะครับให้มันเป็นเก้าดาว max อีกตัวหนึ่ง ดูซิว่า จะถึงไหมนะ ทรัพยากรการยัดนี่ก็ไม่ค่อยจะมีด้วยดิณปัจจุบันนี้บวกสามอยู่ แต่ว่าค่าคะแนน P เป็น P ร้อยไปแล้วล่ะ มันก็อยู่ในทีม P ร้อยผมแหละไอตัวเนี้ย บวกสาม เมื่อก่อนเขาแจกตัวนี้เยอะนะเราก็สะสมทำไว้นะครับ ตัวแจกฟรีแบบนี้ก็ทำ P ร้อย max ไปเลยเก้าดาว max P ร้อย max ไปเลยนะครับผม เก้าดาว max P ร้อย อ่ะลุยครับผม ไปดูร่างธรรมดาก่อนนะครับ นี่ครับตัวสแปร์ผมเก็บไว้อยู่อีกหนึ่งตัวกดเพิ่มระดับครับ เราจะกินกบดำนะครับ เก้าดาวแม็กต้องเข้าแล้วว่ะวันเนี้ย จัดไป โยนเข้าไปครับ บวกสิบแล้ว โยนเข้าไปครับ บวกสิบห้า และเซตนี้ครับบวกยี่สิบครับผม มันจะขึ้นแม็กนั่นแหละ โอเค กบดำเหลือตัวเดียวนะ แค่นี้ก็พอ เก็บไว้ที่เหลือนะครับจะโยน โยนโยนลงไปดูซิกบเขียวมีเยอะไหม มีอยู่สามตัวนี้กินไปก่อน จะแปลงร่างเก้าดาวนะครับ เอาตัวธรรมดา นี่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 เอาพวกตัวธรรมดา Ranger ไม่เอาจุติอ่ะ เออเอาตัวอื่นตัวอื่นตัวอื่นนี่โยนลงไปครับ อ่านี่ ไอพวก Ranger พวกนี้ก็แทนกบเขียวได้แทนกบเขียวได้ครับผมอัพเป็นเก้าดาวนะครับตัวนี้ เอาเลย บึ้บ จากนั้นนะครับเอาไอ้ตัวที่เราเพิ่งปั้นมาตัวนี้นะครับไปยัดใส่ ไอ้ตัวที่อยู่หน้าจอนะครับจัดไว้ทีมหนึ่ง หน้า B โอเค ตอนนี้บวกสามอยู่ เพิ่มระดับครับ โยนไอ้ตัวนี้เข้าไปเลยอ่านี่นะครับตัวที่เราเพิ่งปั้นเข้ามานะครับ โยนเข้าไป กินเข้าไปครับ เฟี้ยวฟ้าวเฟี้ยวฟ้าว อ่ามันขึ้น max แล้วนะหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดเอ้ยหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดทับหนึ่งร้อยแปดสิบทีเนี้ยเราจะหา Ranger แหละหรือตัวตัวจุติก็ได้ยัดยัดยัดให้น้องเขากินนะครับผม ชึบชึบ เอาดูแบบนี้ก่อนยังไม่เอาจุติแล้วกัน ยังไม่เอาจุติ เอาละ โยนลงไปดิมันจะถึงไหมหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับ เดี๋ยวมาดูลุ้นกันเดี๋ยวมาลุ้นกัน เอเจนต์เขียวเอเจนต์แดงอะไรเนี่ย เอเจนต์แดงผมก็ทำเก้าดาว max ไปแล้วนะโอ้ drop มาเยอะมากเลย ตอนไปฟาร์มลูกแก้วศักยภาพนะครับเก็บเวลต่างๆนานา ไอเอเจนต์แดงเนี่ย drop เยอะจริงๆนะ นี่ชื่ออะไรเนี่ยเอเจนต์ข่าวเอเจนต์ข่าวเอเจนต์ข่าว Codename Red อะไรอย่างเงี้ยแหละ โยนลงไปครับพวกนี้โยนลงไป แทนกบไปเลยครับผม ได้มาจากตัวลุง เมื่อเดือนก่อนนะครับตัวพวกนี้ เยอะแยะเลย โยนโยนลงไป พวกเองมีหน้าที่แทนกบเขียว จะถึงไหมนะ เจ็ดสองแล้ว ขาดอีกแปดเวลครับ โยนลงไปลูกโยนลงไป เจ็ดสามนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับผม เจ็ดหกแล้ว เอ้ยน่าจะถึงอยู่นะ น่าจะถึงอยู่นะ ขึ้นแบบก้าวกระโดดแบบนี้ก็เอ้ยว่าเตสเก็บไว้ว่าเตสเก็บไว้ ตัวดีๆเก็บไว้ก่อนนะครับ ตัวดีๆเก็บไว้ก่อนเจ็ดเจ็ดแล้ว เอาไว้เอาไว้เอาไว้ ได้จากตัวลุงเมื่อเดือนก่อนสนุกสนานครับ ผมว่าแม็กเนี่ย ดูท่าแล้ว แม็กแน่นอน เอาเว้ยเอาเว้ยใกล้ถึงแล้วเว้ยใกล้ถึงแล้วเว้ย ชิบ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  เจ็ดแปดแล้ว เอาแล้วนิดเดียวนิดเดียวครับวัยรุ่น นิดหน่อยนิดหน่อย โยนลงไว้โยนลงไว้ลูก โยนลงไว้ลูกเขา เจ็ดเก้าแล้วครับ นิดเดียวนิดเดียว จะเป็นร่างเรืองแสงแล้ว เฮ้ย จะร้อยแปดสิบแล้วครับผม เซตนี้แหละ อ้าวแม็กแล้ว เดี๋ยวไปดูหน้าจอกัน เฟี้ยวฟ้าว นี่นะเฮือกสุดท้ายเนี่ยดีที่สุดนะครับผมเผื่อใครเล่น combo บิน combo บินดุนะไอตัวนี้ก็พอช่วยได้เฮือกสุดท้ายมันจะไม่ถูก มันจะไม่ตายมันจะไม่ตุยอ่ะเป็นเวลาห้าวินะครับ เฟี้ยว ออก อ่านี่ครับและแล้วก็เป็นร่างเรืองแสงแล้วครับผมนักรบผู้กล้าหาญนะครับเจ้าเซลลี่ของเรานั่นเอง เก้าดาวแม็กห้าตัวครับผม เยี่ยมเลย โอ้โหเล่นมาเกือบสองปีครับ เกือบสองปีนะ เก้าดาวแม็กนะครับผม รับรูบี้แป๊บหนึ่งได้ห้ารูบี้ครับ ออกมา รูบี้ตอนนี้มี เจ็ดพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า ก็ ไอ ดี ลองนะ ไอ ดี ลองเนี่ยผมจะดองรูบี้นะครับไปเปิดเกียร์เดือนคริสต์มาสเดือนสิบสอง จะหาปืนคริสต์มาสให้กับบินดุซะหน่อย พูดคริสต์มาสต้องได้ปืนคริสต์มาสแน่นอนอ่ามันจะสนุกสนานขึ้นนะครับ มันจะบินดุขึ้นว่างั้นเถอะ รอรอรอ โอ้โหห้าตัวแล้วอะ อย่างรออย่างเท่เลยครับ ไอตัวนี้นะครับไหนๆก็ปั้นมาแล้วนะครับไป รีวิวกันสักนิดนึง เซลวิเซลลี่นักเซลลี่นักรบผู้กล้าหาญนะผมเป็น ranger สายว่องไวนะครับธาตุไม้ damage ตอนนี้ สี่จุดสาม เอ็ม นะครับผม แล้วก็เลือด ห้าจุดเก้า เอ็ม ห้าจุดเก้า ล้าน อุปกรณ์ที่ใส่นะครับ เป็นเกียร์ฟรีนะ ธนูนะครับผมนี่ รองเท้ารถแร่นะครับ รองเท้าปีกเมฆ แล้วก็กระดิ่งใช้รถแร่เหมือนกัน มีเท่าไหนใส่เท่านั้นนะ โอ้ skill ครับไม่พบสิ่งผิดปกติ เป็น skill buff ให้แก่พรรคพวกนะครับผมอันนี้ก็ เพิ่มพลังโจมตี สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาเจ็ดวินะครับเพิ่มอัตราความแม่นยำ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาเจ็ดวิแล้วก็เพิ่มอัตราความแม่นยำทักษะด้วย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาเจ็ดวิเช่นเดียวกัน skill ที่สองครับเป็น skill โจมตีศัตรูนะครับผม สร้างความเสียหาย สองพันแปดร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับทำให้ศัตรูหยุดชะงักด้วยอ่ามี stun นะ เฟี้ยวฟ้าวอยู่แล้วก็ลดต้านทักษะของศัตรูนะครับผม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้อยู่ เอาไว้ตีบอส raid บอสหอคอยอะไรอย่างเงี้ยได้ เจ๋งๆครับ ความสามารถอันนี้ดีที่สุดนะครับเฮือกสุดท้าย ถ้าใครที่กำลังจะปั้นตัวนี้ขึ้นเก้าดาวหลายๆตัวนะให้เล็งเฮือกสุดท้ายไว้เราเอาเอาตัวนั้นอะที่มีเฮือกสุดท้ายนะครับเป็นตัวยืน แล้วเอาตัวที่เหลือมายัดลงตัวนี้แล้วกันเฮือกสุดท้ายดีสุดนะครับผม อันนี้มันล่างโคนด้วย กดแร่ออกเพียงครั้งหนึ่ง มันมีโอกาสออกสองตัวได้นะ สร้างร่างโคนนะครับผม อันนี้เอาไว้เล่นจุติ stage จุตินะครับ ในตาแห่งวิญญาณ อ่ะ มา test กันสักนิดนึง จัดไว้หน้าบีเนี่ย สักด่าน สี่ร้อย จะไหวประมาณสี่ร้อย เอาสามเก้าสองแล้วกันอ่ะ ไปเลยเองไปตัวเดียวเลยครับผม จัดไว้หน้า B นะฮะ แร่ในเกมสี่สามสามนะครับ แร่ผมอาจจะ เยอะนิดนึง แร่อาจจะเยอะนิดหน่อยนิดหน่อยนะ อ่ามี buff ถ้าเกิด skill buff เอ้า จบเร็วไปวะ skill buff มันเป็น หมวกนะเป็นหมวกของเขานะครับ อีกสักทีอีกสักที ทีนี้เดี๋ยวผมจะ ลงไปด่าน สี่สี่สี่เลยแล้วกันนะฮะ อ่าอ่าอ่า อ่าไปสี่สี่สี่สิลูก อ่ามานี่มานี่มานี่อ่านี่ด่านที่สูงที่สุดเลยครับแล้วผมจะจัดทีม เออเดี๋ยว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  เอาลงมาอย่างวะ เดี๋ยวดูทีม พี ร้อยแป๊บนึงนะครับ จัดพิมพ์ผมจะจัดไว้ทีมห้าอ่าอยู่แล้วอยู่แล้ว จัดไว้ทีมห้า โค้ดเนมเลสเก้าดาวแม็กนะครับ แล้วก็ตัวที่เราเพิ่งปั้นมาเมื่อกี้นะครับ Sally นักรบผู้กล้าหาญเก้าดาว max เช่นเดียวกัน พีร้อย พีร้อย ไอตัวนี้ ไม่ max ได้แค่บวกสองนะครับผม ไอตัวนี้ซากุระมิกุ ตอนนั้นผมเพิ่งสมัคร ไอ ดี มาใหม่ๆแล้ว ทรัพยากรมันน้อยก็เลยได้แค่นี้ได้แค่บวกสองจะได้เหมือนกัน ถ้ามาตอนฟูๆแบบนี้น่าจะ max อันนี้ก็บวกสองนะครับ คางูระพีร้อย อ่านี่ครับ อิซึชิมิอะไร ชื่ออ่านยากจริงอ่านี่นะพีร้อยทุกตัวนะครับหน้า B ก็พีร้อยแต่หน้า B เราก็เราก็ไม่ค่อยได้เล่นหรอก พีร้อยพีร้อยไปสี่สี่สี่โชว์ไปเพื่อน สี่สี่สี่ จัดไว้ทีมห้าโอเค เดี๋ยวผมจะปล่อยนักรบออกมาก่อน อ่าออกมาดูบัฟสิ เฮ้ย เฮ้ยเฮือกสุดท้ายติดครับมันเป็นหัว หัวกะโหลกเห็นปะอันนั้นคือเฮือกสุดท้ายเป็นเวลาห้าวินะครับมันจะไม่ตุยเป็นเวลาห้าวิเนี่ยเฮือกสุดท้ายติดอีกแล้วถ้าไปเล่นคอมโบบินดุสนุกเลยครับผม เยี่ยมแต่หน้ามันไม่ตุยเลยอะ เฮือกสุดท้าย นี่ออกมา buff เป็นรูปหมวกของเขานะครับ อ่าเพื่อนได้ด้วยอันนี้เป็น buff นะครับ อ่าอย่างเท่อย่างหล่อ ตึ้มอืมถ้า skill โจมตีมันจะขึ้นมีดนะ skill โจมตีของเขามันจะขึ้นมีด ขึ้นง้าวขึ้นง้าวใช่ไหมมันถือง้าวหรือมีดวะเนี่ยง้าวง้าวแล้วกันนะ ไอ้ไอ้พวกนี้มันตีแรงโอ้เฮือกสุดท้ายติดสามตัวเลยครับ โอ้อย่างหล่ออย่างเท่เลยครับ combo บินดุอย่างอย่างเท่เลย นี่ขึ้นง้าวแล้วดีดนะครับ เออด่านสี่สี่สี่ monster มันอาจจะอึดนิดนึงนะครับผม แต่เนี่ย skill ดีดเขา โอ้ย ไอ้นักรบคนเดียวอาจจะไม่ไหว ได้ติดแต่เฮือกสุดท้ายโชว์ <laughs> auto คูณสองเลยครับ เรียก full team option ลงมาช่วยเลยครับผม นี่ไปแบบนี้เลยครับ เรามาเป็นตี้เราก็ไปแบบเป็นตี้ครับผม อย่างรออย่างเท่อะครับ เออ เฟี้ยวฟ้าวเฟี้ยวฟ้าว ไง เอาไปขู่ไหมเอาไปขู่ไหม เอาไป combo บินไหมเอาไป combo บินดีกว่า เดี๋ยวผมจะ ถอดไอ้นี่ออกนะครับ แล้วก็ไอ้ตัวเก้าดาว max เมื่อกี้ลงมาดิ นักรบใช่ไหมอ่านักรบนักรบลงมาดิ จะรอดไหมเนี่ย มันไม่มีเกียร์รถแร่ดีๆนะได้แค่นี้นะผม ไอ ดี ลอง อ่าลองดูลองดูนะครับ อันนี้ก็ลดได้แค่นี้ อันนี้ก็ลดได้แค่นี้ ปะ บินเลยครับ บินโชว์สักรอบหนึ่ง เฮือกสุดท้ายทำงานก็พอละ เจอแล้วครับทีมที่ไม่ใส่การบินครับผม ลุย นักรบ ไปเฮือกสุดท้ายโชว์นะลูกเป็นหัวกะโหลกนะ ไปครับผม เอาละ อีกตัวหนึ่งก็บาเรียสมบูรณ์แบบนะครับนายอำเภอ นายอำเภอเราบาเรียสมบูรณ์แบบไอ้นักรบของเรานี่เป็นเฮือกสุดท้ายนะผม ไม่ตุยห้าวิ ให้ตัวบินไปจิกป้อมครับอ่าให้ตัวบินไปจิกป้อมไป สองตัวช่วยกันคอมโบนะลูกนะ เรียบร้อยครับผม เฮ้ยเท่ โอ้อย่างเท่เลยครับปั้นมาเพื่อการนี้โดยเฉพาะ อืม damage อาจจะไม่รุนแรงแต่ความสามารถอะสุดเฟี้ยวครับผม เฮือกสุดท้าย แล้วถ้าเกิดว่ามันออกร่างโคลนด้วยอ่ะ เออ กดปล่อยตัวมาครั้งหนึ่งถ้าจังหวะออกสองตัวนะ อย่างหล่ออย่างเท่เลยครับแล้วถ้าเฮือกสุดท้ายติดอีกอ่ะ อมตะโคตรๆครับผม โอ้โห เป็นลูกหัวกะโหลกนะครับเฮือกสุดท้ายไม่ตุยครับห้าวิ คอมโบเบนคอมโบบินดุของเราก็ แกร่งขึ้นแกร่งขึ้นแน่นอน โอเคครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะไว้เจอกันใหม่คลิปถัดไปครับขอบคุณที่รับชมครับขอบคุณครับบ๊ายบาย